นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เหตุที่ทำให้ผู้หญิงเกิดมาสวยหรือว่าไม่สวยเนี่ยท่านผู้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันซึ่งเป็นวัดของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ครั้งนั้นพระนางมัลลิกาเทวีเสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ เสร็จแล้วก็ทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สตรีบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดู ยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้หญิงบางคนในโลกนี้ มีผิวพรรณทราม รูปชั่วไม่น่าดู แต่เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้หญิงบางคนในโลกนี้ มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณอันงามยิ่งนัก แต่เป็นคนยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้หญิงบางคนในโลกนี้ มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงาม ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ พระพุทธองค์ตรัสว่า พระนางมัลลิกา สตรีบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจถูกว่าแม้แต่เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดืองแสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ แล้วก็เป็นผู้ไม่ให้ทานไม่ให้ข้าวน้ำยวดยานของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอน ที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ แล้วก็เป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะ ในความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่น เกลียดกันตัดรอนผูกความริษยา ถ้าหากว่าสตรีผู้นั้นมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดู ทั้งเป็นคนยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ พระนางมัลลิกา สตรีบางคนในโลกนี้เป็นคนขี้โมโหมากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดืองแสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่ว่าเป็นคนชอบให้ทานให้ข้าวให้น้ำให้ยวดยานของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ และไม่เป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะของคนอื่น ไม่เกลียดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกความริษยา สตรีผู้นั้น กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดู แต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติมาก มีโภคะสมบัติมากและสูงศักดิ์ พระนางมัลลิกา สตรีบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าอย่างไรก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธ และความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่เป็นผู้ไม่ให้ทาน คือข้าวน้ำยวดยานของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะ การไหว้การบูชาของผู้อื่น เกลียดกันตัดรอนผูกความริษยา สตรีผู้นั้นเมื่อกลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงาม แต่ต้องเป็นคนเข็ญใจยากจนขัดสนและต่ำสัก พระนางมัลลิกาสตรีบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถึงถูกว่ามากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธ และความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่เขาเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำยวดยานผ้าของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้าสตรีผู้นั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์ย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ พระนางมัลลิกานี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สตรีบางคนในโลกนี้ มีผิวพรรณทราม รูปชั่วไม่น่าดูทั้งเป็นคนเข็ญใจยากจนขัดสนและต่ำศักดิ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วพระนางมัลลิกาเทวีก็ได้กราบทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในชาติอื่นหม่อมฉันคงจะเป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเพียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ ในบัดนี้หม่อมฉันจึงมีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดู แต่ในชาติอื่นหม่อมฉันคงจะได้ให้ทานข้าวน้ำผ้ายวดยานของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย หม่อมฉันจึงเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมาก ในชาติอื่นหม่อมฉันคงไม่มีใจริษยาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือ การไหว้และการบูชาของผู้อื่นไม่เกลียดกันไม่ตัดรอน ไม่ผูกความริษยาในบัดนี้หม่อมฉันถึงได้มีศักดิ์สูง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็นางกษัตริย์บ้างนางพราหมณ์บ้างนางคฤหบดีบ้าง มีอยู่ในราชสกุลนี้หม่อมฉันได้ดำรงความเป็นใหญ่ยิ่งกว่าหญิงเหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่วันนี้ไปหม่อมฉันจะไม่โกรธไม่มากไปด้วยความแค้นใจถึงถูกว่ากล่าวมากก็จะไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ จักให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ จักไม่มีใจริษยาในลาภสักการะของใคร มีความเคารพมีความนับถือในการไหว้และการบูชาของผู้อื่น จักไม่เกลียดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกความริษยา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคำสอนของพระองค์แจ่มแจ้งนักขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นอุบาสิกาผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อาจารย์เมธาวีธรรมทานเนี่ยท่านเคย เล่าให้ฟังถึงเรื่องของความสุขและความทุกข์ บอกว่าคนจนบางคนเนี่ยมีสุขมากยิ่งกว่าคนรวยถ้าเขามีศีลธรรมแล้วก็รู้แนวทางแก้ทุกข์ ยกตัวอย่างเป็นการเปรียบเทียบเรื่องของผู้แก้ทุกข์ได้ก็คือในสุขนามสกุลศีลรักษา เป็นคนมีความรู้ดี แต่ว่าไม่ชอบทำงานกับใคร นายสุขนี่มีลูก3 คน มีที่นา10 ไร่มีวัวคู่หนึ่ง แล้วก็มีควายแม่ลูกอ่อน2 ตัว ที่เป็นหลักฐานเริ่มแรกแล้วก็รักษาศีล5ศีล8ในวันพระ ทั้งผัวเมียแล้วก็ลูกๆไม่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ กลัวจะผิดศีลธรรมในเมื่อขายให้คนไปฆ่า ยกเว้นแต่ว่าสัตว์เหล่านี้จะมาอยู่เอง แกก็เลี้ยงให้มันตายเองแล้วก็แกเลี้ยงหมาหลายตัวเอาไว้เฝ้าบ้าน นายสุขนี่เป็นคนขยันมาก ทำนาปีละ2 ครั้ง โดยสูบน้ำขึ้นจากบ่อเมื่อไม่มีฝน แล้วก็ทำนาครั้งที่2นี่แกจะปลูกผักทำสวนครัวด้วย นายสุขตื่นตี 5ทุกวันสวดมนต์5 นาที นั่งสมาธิ15 นาที แล้วก็ออกไปสู่สถานที่ทำงานของแกก็คือที่นาของแก พร้อมกับปล่อยวัวควายให้กินหญ้า แกจะให้ควายพักกินหญ้าทุกๆชั่วโมงครั้งละ30 นาที แกไม่ใช้งานสัตว์จนเกินกำลัง เสร็จแล้วตัวแกก็ทำอย่างอื่นแล้วก็ไปพักเที่ยง จากเที่ยงไปถึงบ่าย 3 โมง พักเที่ยงวันละ3 ชั่วโมง กลางวันที่มีแดดร้อนแล้วก็จะเริ่มงานอีกจากบ่าย 3 โมงถึง6 โมงเย็นกว่าๆส่วนวันพระ แกก็หยุดทำงานเข้าวัดฟังธรรม หรือไม่ก็อ่านหนังสือธรรมะอยู่ที่บ้านแล้วก็พักผ่อน ส่วนเมียของนายสุขก็ตื่นเวลาเดียวกัน เพื่อจัดแจงอาหารไปส่งสามี และสำหรับลูกๆที่จะไปโรงเรียน เสร็จแล้วเธอก็ไปช่วยสามีทำงานในไร่ในนา ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของเขานั่นเอง นายสุขกับเมียจะนั่งเกวียนไปตลาดในตัวเมืองทุกๆวันโกน คือวัน7 ค่ำ14 ค่ำ เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งจะหยุด2 วันคือวันโกนกับวันพระ แกจะเอาผลิตผลจากไร่นาของแกไปขายด้วย เมื่อขายได้แล้ว ก็แบ่งเป็น2 ส่วน คือ1เก็บไว้ที่ธนาคาร2ซื้ออาหารไปไว้กินในช่วง 6-7 วัน แล้วก็ซื้อสิ่งที่ต้องการตลอดทั้งของใส่บาตร พืชผลในไร่นานั้นมีเกือบทุกชนิด มีแตง มีส้มโอฟักแฟงพริกมะเขือหอมกระเทียมเป็นต้น แกจะทำงานตามตารางเวลาของแก คือ ตี 5:30 ถึงเที่ยง แล้วก็จากบ่าย 3 โมง ถึง6 โมงเย็นทุกวันเว้นวันพระและวันโกน ยกเว้นการรดน้ำต้นไม้และพืชผักเท่านั้น ที่จะต้องรดเกือบทุกวันถ้าฝนไม่ตก โดยรดวันละ2 ชั่วโมง แกจะทำนาทำไร่แล้วก็ทำสวนตลอดไม่เคยหยุด เว้นแต่มีธุระจำเป็น แล้วแกก็ไม่เคยเลือกฤดูกาล แกจะทำอยู่ตลอดปีแม้ฝนไม่ตกแกก็จะใช้น้ำบ่อทำนาทำไร่ทำสวน แกจะมีป้ายธรรมะ4 ข้อติดอยู่ภายในบ้าน ซึ่งก็ได้แก่อิทธิบาท4ก็คือคุณธรรม ที่จะทำให้สำเร็จความประสงค์4 อย่างก็คือ 1. ฉันทะ พอใจรักใคร่ในสิ่งที่ตัวมีแล้วก็กำลังทำอยู่ 2. วิริยะ ขยันหมั่นเพียร ประกอบสิ่งนั้น 3. จิตตะ มีจิตจดจ่อแล้วก็สนใจในงานนั้น 4. วิมังสา หมั่นตริตรองพิจารณาเหตุผลในงานนั้น แล้วแกก็มีป้ายอื่นอีก เช่น จงสันโดษพอใจในคนในสัตว์ในสมบัติที่ตัวมีอยู่ จงมีศีลมีธรรมและงดเว้นจากอบายมุข6ก็คือ 1. ดื่มน้ำเมา 2. เที่ยวกลางคืน 3. เที่ยวดูการละเล่น 4. เล่นการพนัน 5. คบคนชั่วเป็นเพื่อน 6. เกียจคร้านการทำงาน ข้อธรรมเหล่านี้จะฝังแน่นอยู่ในกระดูกดำของนายสุขตลอดเวลา แกก็อยู่อย่างสันโดษมีความสุขอยู่กับลูกๆและภรรยา ในเวลาว่างแกก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร แล้วก็เป็นคนที่มีเมตตาต่อคนและสัตว์ทั่วไป ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเห็นว่าสามารถช่วยได้ถ้าไม่ผิดศีลธรรม และสำคัญที่สุดที่นายสุขมีก็คือศีลห้า แม้แกจะอยู่ในชนบทมีสัตว์มากมายที่จะฆ่าเป็นอาหารได้ แต่แกก็ไม่เคยสนใจต่ออาหารแบบนั้น มีแต่เอาอาหารไปให้สัตว์เหล่านั้นกิน เช่น ให้ข้าวแก่ปลาแก่นก อาหารที่ตายแล้วส่วนใหญ่แกจะซื้อมาจากตลาดสัปดาห์ละครั้ง โดยนำมาตากแห้งหรือว่าหมักเกลือไว้ แล้วก็อาหารหลักของแกส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นพวกมังสวิรัติ ซึ่งทำจากพืชผักและผลไม้ต่างๆเพื่อนบ้านหรือว่าคนเดินทางหรือใครก็ตามที่มาขอสิ่งของจากแก ขอหนึ่งแกจะให้สองเป็นอย่างนี้เสมอ ความทุกข์ใจต่างๆในบรรดาความทุกข์30 ข้อต้นนั้นไม่มีในใจนายสุขเลย โรคภัยก็ไม่ค่อยมาเบียดเบียน แล้วนายสุขเองก็ยังเป็นคนสะอาดรู้อนามัยดีด้วย น้ำดื่มในก่อนจะดื่มก็ต้องต้มซะก่อน อาหารก็ปกปิดแมลงวันเสมอ แม้ในนาในสวนน้องแกก็มีห้องส้วมที่ถูกสุขอนามัย ธรรมะคำเดียวคือสันโดษ ก็สามารถแก้ทุกข์ได้เกือบทั้งปวง นอกนั้นก็คือการปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาต่อสิ่งทั้งปวง แล้วจิตใจก็จะไม่เป็นทุกข์ ธรรมะเหล่านี้แก้ทุกข์ได้อย่างไรครับ แก้ด้วยวิธีการที่เรียกกันว่าสันโดษทำไมสันโดษจึงแก้ทุกข์ได้มากอย่างนั้น ตัวอย่างเช่นความทุกข์ที่เกิดจากกามอารมณ์หรือว่าความรัก ถ้าเรามีสันโดษพอใจรักเฉพาะสามีหรือภรรยาที่เรามีอยู่ ไม่แสวงหาอย่างอื่นอีกเราก็ไม่มีทุกข์มีแต่ความสุขอยู่กับภรรยาหรือว่า สามีของตนเท่านั้น เพราะว่าทุกข์ที่เกิดจากกามเนี่ยมักจะเป็นทุกข์ที่เกิดจากการเป็นชู้สู่สาวกัน หรือว่าปลุกปล้ำข่มขืนกันอย่างผิดศีลธรรม แนวทางแก้ทุกข์อีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกอบรมจิต ก็ได้แก่ 1. การรักษาศีลรักษาธรรม 2. การทำสมาธิจิตซึ่งได้แก่การทำกรรมฐาน เช่นนั่งสมาธิฝึกจิตให้มีอารมณ์เดียว เมื่อฝึกจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียวได้คือจิตเป็นสมาธิแล้ว เราก็สามารถบังคับจิตใจของเราได้ เมื่อบังคับได้เราก็ไม่มีทุกข์เพราะเราไม่ทำสิ่งที่ให้เกิดทุกข์ ผู้ฝึกนั่งสมาธิใช้คำว่าพุทโธเป็นอารมณ์ คือมีพระพุทธเจ้า ฝังแน่นอยู่ในใจ แม้จะไม่เป็นสมาธิจิตก็ไม่คิดจะทำบาป ขอให้ท่านผู้ฟังลองฝึกดูสัก6 เดือนเป็นอย่างน้อย ท่านจะค่อยๆเห็นผลไปเองครับ แต่ว่าต้องมีศีลบริสุทธิ์ซะก่อนเพราะว่าการรักษาศีลก็คือการฝึกจิตอบรมใจในขั้นเริ่มต้นนั่นเอง การไม่สนใจใยดีก็คือใช้อุเบกขาวางเฉยเสียในสิ่งที่จะทำให้เกิดทุกข์ ก็เป็นทางแก้ทุกข์ได้เฉพาะหน้าเหมือนกันซึ่งก็มีความหมายคล้ายๆกับสันโดษหรือว่าปลงนั่นเอง ในสุขศีลรักษาคนนี้ก็ใช้การนั่งสมาธิ วันละ30 นาทีเป็นการอบรมจิตใจเหมือนกัน เริ่มจากวันที่แกย้ายครอบครัวมาจากกรุงเทพมาอยู่ชนบทเป็นเวลา 8-9 ปีมาแล้วแต่เนื่องจากแกขยันประกอบอาชีพโดยสุจริต แกก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆจนบัดนี้แกเปลี่ยนจากเกวียนเป็นรถกระบะ จากควายเป็นรถไถนา บ้านของแกมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นทีวีวิทยุเทปตู้เย็นใช้เหมือนกัน แต่ว่าศีลธรรมและความขยันและสันโดษก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม สิ่งที่แกซื้อมาใหม่นั้นก็คือแกถือตามหลักธรรมอันเป็นสุขของคฤหัสถ์4 อย่างก็คือ 1. สุขเกิดจากการมีทรัพย์ ทรัพย์ที่มีโดยสุจริต 2. สุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์บริโภค 3. สุขที่เกิดจากการไม่มีหนี้สิน 4. สุขเกิดจากการประกอบการงานที่ไม่ผิดศีลธรรมและไม่ผิดกฎหมาย และเมื่อแกมีฐานะดีขึ้น แกก็ใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์อย่างนี้ครับ 1. เลี้ยงมารดาบิดาบุตรภรรยาและตัวเองให้มีความสุขไม่เดือดร้อน 2. เลี้ยงเพื่อนฝูงที่เป็นเพื่อนแท้ให้มีความสุข 3. สะสมเงินไว้บำบัดภัยอันตราย และการเจ็บไข้หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ 4. ให้ทานแก่พระเณรหรือคนขอทาน และบำรุงพระศาสนาและช่วยเหลือสังคมที่ต้องการ 5. ทำพลี5อย่าง พลี5อย่างก็คือ 1. ญาติพลีสงเคราะห์ช่วยเหลือญาติ 2. อติถิพลี จัดเงินไว้ต้อนรับแขก 3. ปุพพเปตพลี จัดเงินไว้ทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย 4. ราชพลี จัดเงินไว้เสียภาษีแก่หลวง 5. เทวตาพลี ทำบุญอุทิศให้เทวดา หรือว่าบวงสรวงบูชาเทวดานะ ด้วยเหตุที่นายสุขมีธรรมะประจำใจ แกจึงเป็นที่รักของคนทั่วไปตลอดทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะแกมีธรรมที่เรียกกันว่าสังคหวัตถุ4อย่างก็คือ 1. ทาน แกให้ทานให้ปันสิ่งของแก่ผู้อื่น 2. ปิยวาจาพูดจาไพเราะอ่อนหวาน 3. อัตถจริยาประพฤติสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่คนอื่น 4. สมานัตตา เป็นคนมีตนเสมอไม่ถือตัวไม่ว่าเด็กหรือคนอนาถา และในบางครั้งแกก็จะวางตัวให้เหมาะสมประพฤติเหมือนอย่างพรหม ด้วยพรหมวิหารสี่ก็คือ 1. เมตตาไม่โกรธผู้อื่น มีจิตรักทุกๆคน 2. กรุณาสงสารผู้อื่นอยากให้เขามีสุข 3. มุทิตายินดีต่อผู้อื่นต่อการทำดีของเขา 4. อุเบกขาวางตัวเป็นกลาง และวางเฉยเมื่อช่วยเขาไม่ได้ ธรรมะเหล่านี้ล้วนแต่เป็นธรรมะที่จะแก้ทุกข์ในปัจจุบัน หากจะปฏิบัติตามอย่างจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรู้ทางเกิดของทุกข์ ก็ย่อมจะรู้ทางแก้ทุกข์ได้ เพราะเมื่อป้องกันไม่ให้ทุกข์เกิดได้ก็เท่ากับเป็นการแก้ทุกข์ เมื่อท่านสามารถแก้ทุกข์ในปัจจุบันได้ ท่านก็จะได้ไต่บันไดขึ้นไปสู่ขั้นหลุดพ้น จากทุกข์ที่เรียกว่าวิมุตติในชาติหน้าต่อไป เมื่อถึงตอนนั้นท่านก็จะพ้นทุกข์หรือวัฏฏะสงสารที่มีแต่การเวียนว่ายตายเกิด แนวทางแก้ทุกข์นี่อาจจะใช้แนวทางล้างบาปแทนก็ได้ ย่อมจะแก้ทุกข์ได้เหมือนกันหรือว่าใช้วิธีการระงับความโกรธก็จะแก้ทุกข์ปัจจุบันได้ ข้อใหญ่ๆในการแก้ทุกข์ไม่ให้เกิดก็คือ 1. อบรมจิตใจด้วยการรักษาศีลรักษาธรรม มีจิตอยู่ในธรรม 2. ฝึกอบรมจิตด้วยกรรมฐานสองอย่าง คือสมถะและวิปัสสนา 3. ถือสันโดษพอใจในสมบัติที่ตัวมีอยู่แล้ว คือเป็นคนมักน้อยไม่มักมากมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่มีตัณหาทะเยอทะยานอยากได้โดยไม่ชอบธรรม 4. มีเมตตากรุณาและวางเฉย คือมีอุเบกขา 5. ปลงจิตปลงใจต่อสิ่งที่จะให้เป็นทุกข์หรือเกิดจากทุกข์ ให้ถือว่าเป็นของไม่เที่ยงไม่แน่นอนเป็นของทุกข์ แล้วก็เป็นของไม่มีตัวตนถาวรมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ 6. ยึดถือกรรมดีมีจิตเป็นกุศล ถือว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจึงงดเว้นการทำชั่วทั้งหมด 7. ไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์หรือว่าสังขาร ไม่ยึดมั่นต่อสิ่งที่จะทำให้เกิดทุกข์ 8. มีขันติอดทนความอดทนย่อมจะเอาชนะความทุกข์ได้ ดังคำที่ว่า อดทนแล้วย่อมพ้นทุกข์ ตามปกติจิตใจของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา มักจะบังคับยากเพราะว่ากิเลสมันฝังใจจนมืดบอดแล้ว จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องล้างบาปล้างจิตใจให้สะอาดเสียก่อน เมื่อล้างบาปแล้วการแก้ทุกข์ก็ง่ายขึ้นบังคับจิตได้ง่ายขึ้น อาจารย์ประภัสท่านกล่าวถึง วิธีแก้ความยากจน ความยากจนก็หมายถึงความขัดสนเงินทองในการใช้จ่าย ในสิ่งที่คนเราต้องการ บางคนนี่ก็จนซะจนไม่มีอะไรจะกิน จะทำงานก็ไม่มีงานจะทำ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ที่เป็นอย่างนี้ก็อาจจะมีเหตุหลายประการด้วยกันเป็นต้นว่า 1. ขี้เกียจทำงาน เพราะอ้างว่าหนาวนักร้อนนัก ค่ำแล้วยังเช้าอยู่หรืออ้างว่าหิวมากกระหายมากแล้วไม่ทำงาน 2. ไม่รู้จักสะสมเงินทองที่เคยหาได้ 3. ถือเกียรติถือยศหรืออายคนถ้าจะทำงานต่ำๆ 4. สภาพแวดล้อมของสังคมเช่นในเมืองหลวงในบางครั้งงานอะไรก็หายาก เดินของานขนาดไหนก็ไม่มีงานทำ 5. อวิชชา ความไม่รู้โง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้จะหากินยังไง 6. อบายมุข เป็นคนเที่ยวผู้หญิงขี้เหล้าเมายาติดยาเสพติด เล่นการพนันแล้วก็คบคนชั่วเป็นเพื่อน มีมิตรเทียมมิตรปอกลอก 7. กรรมเก่า ถูกกรรมชั่วปิดบังก็เลยไม่มีสิริมงคลแก่ตัว ก็เลยมองหาหนทางทำมาหากินไม่ถูกทาง เพราะว่าคนที่ถูกกรรมชั่วติดตัวมาอย่างลึกลับนั้นจะมีตัวตนเป็นอัปมงคลคือไม่มีมงคลแก่ตัว ทำมาหากินไม่ขึ้นไปทำงานที่ไหนก็ต้องออก ทำไร่ทำนาทำสวนก็ไม่ออกดอกออกผล เลี้ยงสัตว์สัตว์ก็ตายไปมีแต่ขาดทุนค้าขายอะไรก็ขาดทุนจนหมดตัว แล้วก็มีหนำซ้ำคนประเภทนี้ ยังมีอุปนิสัยทำชั่วแล้วก็เกียจคร้านสันหลังยาว ท่านใดที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ก็ควรจะรีบล้างบาปซะนะเพื่อจะได้มีสิริมงคลแก่ตัวเพราะยังไม่สายเกินไปครับ